ครับวิธีการปรับความเอียงของกระดาษนะครับเวลาตัดแล้วเอียงนะครับ ไม่ได้ค่านะฮะ ขั้นแรกเลยนะฮะมาถอดด้านหลังนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับ นี่นี่สี่ตัวแล้วก็ยกออกเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ขั้นแรกเลยนะฮะ เราหากระดาษนะครับ เอ สาม บวกหรืออะไรก็ได้กระดาษหนาๆหน่อยนะฮะหลายๆอีสักสองร้อยแกรมนะครับ สองร้อยสามสิบแกรมก็ได้นะฮะ นี้เรามาดูนะครับ เดี๋ยวเราลองตัดดูก่อนนะครับ ถ้าด้านไหนมัน ต้องดูตำแหน่งด้วยนะครับด้านซ้ายหรือด้านขวานะฮะนี้เราเอามาปลายให้มาชนกันนะครับ ดูซิว่าฝั่งไหนมันเอียงนะครับ สมมุติว่าฝั่งนี้มันเอียงมันจะเหลี่ยมมาอย่างนี้นะครับ อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ ค่ามัน มี ศูนย์ จุดสาม ไม่เกิน ศูนย์จุดสาม นะครับถ้ามันเอียงมากนะครับเรามาปรับตัวนี้นะครับ หาหกเหลี่ยมนะครับ มาคลายสองตัวนี้ก่อนนะฮะน็อตสองตัวตัวบนเลยนะครับ คลายพอหลวมๆนะครับสองตัวนี้นะครับแล้วก็ จะหมุนซ้ายหมุนขวานะฮะ ก็จะมี อยู่ตรงนี้นะครับ ขันเข้าไปนะฮะเพื่อจะดันให้ตัวนี้ถอยมาถ้าอยากให้ตัวนี้ไปตรงนู้นนะฮะเราคลายตัวนี้ออกแล้วก็ มาขันดันตรงนี้เข้าไปตัวนี้มันจะฉากจะออกซ้ายขวานะฮะลองปรับดูก่อนนะครับ ปรับแก้ได้นะครับตัวนี้นะครับความเอียงของฉากนะครับ ครับลองทำดูนะครับ